สวัสดีค่ะ นี่คือบรรยากาศด้านหลังของโรงแรมเวลาดีนครพนม อยู่ริมโขงนครพนม บรรยากาศ สวยงามมากนะคะ ตรงด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ วันนี้อยู่ที่โรงแรมเวลาดี ริมโขงจังหวัดนครพนมนะคะ วิวดีมากนะคะ เดี๋ยวถ่ายภาพให้ชมนะคะ นี่คือหลังโรงแรมนะคะวันนี้ก็น้ำโขงช่วงเดือนธันวาคมนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จะเป็นวิวด้านหลังของโรงแรมเวลาดี จังหวัดนครพนม วันนี้มาเลือกตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ สาธารณสุขจังหวัดนครพนมนะคะ ใช้สถานที่ที่โรงแรมเวลาดี เลยถือโอกาสถ่ายวิวสวยๆมาให้ชมนะคะ นี่จะเป็นทางด้านหลังโรงแรมนะคะ วิวสวยมากนะคะ วันนี้อากาศก็หนาวมาก นี่ขนาดเวลาประมาณ สิบนาฬิกาแล้วนะคะ ก็อากาศก็ยังหนาวอยู่โรงแรมริวโขงก็จะมีถนนรถสามารถวิ่งไปจอดได้นะคะ
ที่โรงแรมเวลาดีนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เป็นด้านหลังของโรงแรมนะคะ ใครสนใจก็มาพักได้นะคะบรรยากาศดีมากเลย
อ่ะมันอยู่จังหวัดไหนล่ะ
จังหวัดนครพนมนะคะ อยู่ริมโขงนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ดูที่ อ่า มาชมวิวโขงด้วยนะคะ วิวโขงแบบทิวทัศน์สวยงามนะคะ บรรยากาศดีมากเลยสดชื่นนะคะ ใครสนใจมาพักได้เลยนะคะ
ผมพูดความจริงตลอดเวลา ดีฮะ ก็ต้องระวังเนื้อตัว ที่เราเชื่อในการทำพิธี